ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบห้า ชื่อตอนว่าอยู่ได้อีกสิบปี ไม่นานหลินเฟิงก็ลุกขึ้นและเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนที่เขาจะขับรถออกไปยังเขตตัวเมือง ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นหลินเฟิงและมู่ชินชินเองได้เจอหน้ากันน้อยมากๆ เขาเองก็คิดถึงมู่ชินชินมากเช่นเดียวกัน หลังจากที่ขับรถออกมากว่าครึ่งชั่วโมง หลินเฟิงก็มาถึงที่เขตชิงเฟิงแล้ว เขาซื้อห้องสูทหรูไว้ให้กับมู่ชินชินโดยเฉพาะ ดังนั้นเขาจึงมาหามู่ชินชินได้ตลอดเวลา ที่นี่เป็นอาคารสามชั้นที่มีพื้นที่สำหรับจอดรถได้ ดังนั้นแล้วหลินเฟิงจึงสามารถจอดรถไว้ที่นี่ได้ รอบๆบริเวณนี้ถูกห้อมล้อมไปด้วยดอกไม้ และก็ต้นไม้ที่ถูกบรรจงปลูกเอาไว้อย่างดิบดี จึงทำให้ทั่วบริเวณนั้นมีกลิ่นหอมโชยของดอกไม้คละคลุ้งไปหมด หลินเฟิงขับรถเข้ามาและจอดเอาไว้ เมื่อนั้นเขาก็เห็นหญิงสาวกำลังยืนรอเขาอยู่ที่บันไดในชุดกระโปรงยาวตัวสวย ขอโทษที่ฉันมาสาย และก็ทำให้เธอต้องรอ หลินเฟิงลงจากรถแล้วก็เดินมาหามู่ชินชินในทันที ไม่เป็นไรหรอก ฉันเองก็เพิ่งจะทำอะไรเรียบร้อย และว่าแต่วันนี้เราจะไปที่ไหนกันนะ มู่ชินชินมองไปยังหลินเฟิง ถึงแม้ว่าใบหน้าของเธอจะดูยิ้มแย้ม แต่หลินเฟิงก็รู้สึกได้ว่ามู่ชินชินนั้นไม่มีความสุขเอาเสียเลย เป็นอะไรงั้นหรือ เธอดูไม่มีความสุขเลยนะเนี่ย หลินเฟิงได้เอ่ยถามออกไป ไม่มีอะไรหรอก นายก็พูดไปเรื่อย เอาละไปกันเถอะ มู่ชินชินพูดออกมา แล้วก็หันหัวของเธอไปทางอื่น จากนั้นก็ยื่นมือไปจับแขนของหลินเฟิงเอาไว้ ลากตัวของอีกฝ่ายเดินออกไปด้านหน้า โอเคโอเค แล้วว่าแต่เธออยากจะไปที่ไหนล่ะ หลินเฟิงได้พูดออกมา ขณะที่กำลังเดินไปนั้น ฉันก็ยังไม่รู้เลย ฉันเองก็ไม่ได้อยู่ที่นี่มานานแล้ว แต่ไปอยู่ที่สถานีตำรวจกับคุณลุงมา เพราะงั้นฉันจึงไม่ค่อยรู้หรอกว่าจะไปที่ไหนในเขตชิงเฟิงดี แต่ว่านะ วันนี้ฉันมีที่ที่อยากไปอยู่เหมือนกัน มู่ชินชินดูเหมือนกับเด็กๆ เธอยิ้มออกมาแบบไร้เดียงสาสุดๆ เข้าใจแล้วว่าแต่เธออยากจะไปที่ไหน ฉันจะพาเธอไปทุกที่เลย หลินเฟิงได้ลูบผมของเธอเบาๆก่อนจะพูดขึ้น ไม่นานนัก หลินเฟิงและมู่ชินชินก็มาถึงสถานที่ที่สวยงามแห่งหนึ่ง ภายในเขตชิงเฟิง ที่แห่งนี้มีรถไฟเหาะตีลังกา ชิงช้าสวรรค์ และก็รถบัมที่สำคัญที่สุดมันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เมื่อหลินเฟิงและมู่ชินชินเดินเข้ามา ตัดฉาก และภายในสถานที่ที่ไกลแสนไกล หญิงสาวหน้าตาสาสวยคนหนึ่ง ก็ตื่นขึ้นมาจากกองอุปกรณ์ตรวจสอบต่างๆ อัตราการเต้นของหัวใจ ปกติ สภาพแข็งแรง จิตวิญญาณทั่วไป เสียงสั่งเคาะของระบบพลันดังขึ้น นอกจากอุปกรณ์ตรวจสอบต่างๆแล้ว ที่นั่นยังมีเจ้าหน้าที่ที่สวมเสื้อกาวสีขาวกำลังทำงานอยู่ในบริเวณนั้นอย่างวุ่นวายอยู่ คนพวกนี้ดูมีชีวิตชีวา และมองไปยังหญิงสาวที่อยู่ภายในอุปกรณ์ตรวจสอบอยู่หลายต่อหลายครั้ง มันจะต้องสำเร็จ และเมื่อมันสำเร็จ มันก็จะไม่มีใครในตระกูลที่จะดีไปกว่าเจ้าสิ่งนี้ ด้วยตัวเธอเอง ตระกูลของพวกเราจะอยู่ไปได้อีกนับร้อยปี ภายในห้องควบคุมหลักของอุปกรณ์เหล่านี้ ชายชราคนหนึ่งกำลังจ้องมองไปยังหญิงสาวผ่านหน้าจอแสดงผล และพูดออกมาด้วยความตื่นเต้น ในขณะที่ชายชรากำลังตื่นเต้นสุดๆนั่นเอง ชายชราที่อยู่ในชุดโค้ทสีขาวที่เคยทำงานอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่ง ก็เดินเข้ามาและพูดขึ้น นายท่านอย่าเพิ่งรีบดีใจไปสิขอรับ การทดลองมันยังไม่จบนะ ถึงแม้ว่ามันดูเหมือนว่าจะเสร็จสิ้นแล้วก็จริง แต่ก่อนที่ชายชราในชุดโค้ทสีขาวจะได้พูดจบ ภาพตรงหน้าจอก็เกิดการสั่นราวกับเกิดแผ่นดินไหวระดับเจ็ดริกเตอร์ขึ้นมาด้วยเสียงอันดัง แต่เหนือสิ่งอื่นใด ต้นกำเนิดของแผ่นดินไหวนั้นก็คือเธอที่อยู่ในเครื่องมือตรวจสอบนั่นแหละ เสียงเตือนดังขึ้น สัญญาณชีพจรผิดปกติ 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 พลังชีวิตกำลังลดลง พลังชีวิตกำลังลดลง เสียงสัญญาณเตือนต่างๆ ดังขึ้นพร้อมๆกับอุปกรณ์ตรวจวัดที่กำลังแจ้งเตือนด้วย ไม่นะ กะไว้แล้วไม่มีผิด ยังไงเรื่องที่กังวลมากที่สุดก็เกิดขึ้นได้ ชายที่เพิ่งพูดออกไป เขาดูตกใจเอามากๆ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านี้ยังดีๆอยู่เลย ทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นแบบนี้ได้ ชายชราผู้ที่ถูกเรียกว่านายท่าน เป็นผู้นำของตระกูลคนล่าสุด เขามองไปยังสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ พร้อมๆกับอาการที่ตื่นกลัว รีบเติมพลังชีวิตลงไปเร็วเข้า เพิ่มสัญญาณชีพให้เสถียร เมื่อเห็นดังนั้น ด็อกเตอร์ผู้สูงวัยก็รีบสั่งการลงไป ในระหว่างที่เขากำลังพิมพ์คีย์บอร์ดภายในห้องควบคุมหลักนั้น นายท่าน นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกเมื่อครู่ การมีอยู่ของความกลัวนั้น มันแข็งแกร่งกว่าที่เด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจะเผชิญหน้าได้ เพราะงั้นแล้วมันจึงทำให้เธอใช้พลังชีวิตมากยิ่งขึ้น ผมกังวลในเรื่องที่ว่านานวันเข้าพลังชีวิตของเธอจะไม่เพียงพอที่จะทำให้เธอมีชีวิตอยู่ตลอดเอา เหตุการณ์ในวันนี้มันก็แสดงออกให้เห็นชัดเจนแล้วว่าพลังชีวิตในตอนนี้มันไม่เพียงพอสำหรับเธอจริงๆ ด็อกเตอร์สูงวัยได้พิมพ์คีย์บอร์ดของเขาขณะที่อธิบายไปด้วย แล้วทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้ ชายผู้นำของตระกูลได้กล่าวออกมาด้วยความโกรธ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่ข้าบอกช้าหรือเร็ว ตั้งแต่ต้นของการทดลองแล้ว ทุกๆคนก็น่าจะเห็นแจ้งเหมือนกันหมดแล้ว ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะวางใจเด็กสาว ผู้ที่ไม่มีแรงแม้กระทั่งมัดไก่ให้มาเผชิญหน้ากับความกลัวนี้ ไม่ว่าองค์ประกอบจะลงตัวขนาดไหน ก็ไม่สามารถไว้วางใจได้ แม้ว่าเราจะใช้เทคโนโลยีทุกอย่างเพื่อกระจายแรงกดดันออกไป การที่พลังชีวิตจะถูกสูบไปนั้น มันคงเป็นแก่นแท้ที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ด็อกเตอร์ได้พูดออกมาอย่างใจเย็น ถ้างั้นจะบอกว่าเธอกำลังจะล้มเหลวงั้นหรือ ชายชราได้เอ่ยออกไป มันเป็นไปไม่ได้ที่จะล้มเหลว แต่การทดลองนี้ไม่สามารถเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ มันเป็นไปได้แค่กึ่งสมบูรณ์เท่านั้น ด็อกเตอร์ได้พูดออกมา กึ่งสมบูรณ์งั้นหรือ นายหมายความว่ายังไง สำเร็จคือสำเร็จ ล้มเหลวก็คือล้มเหลว และไอ้กึ่งสมบูรณ์ที่ว่านั้น มันอยู่ตรงไหนกันของสองคำนี้ ชายชราได้ถามออกมาด้วยความสับสน จุดประสงค์ของการทดลองนี้ คือการสร้างเด็กสาวที่สามารถเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวได้ โดยที่สร้างให้ตระกูลของพวกเราสามารถใช้เธอได้ ในเรื่องนี้พวกเราทำสำเร็จแล้ว แต่การทดลองนี้น่ะ มันต้องเจอกับหายนะตั้งแต่เริ่มแรก นั่นก็เป็นเพราะว่าเงื่อนไขในการเผชิญหน้ากับความกลัว คือการต้องจ่ายด้วยพลังชีวิตของเธอนั่นแหละ ตอนนี้ดูเหมือนว่าผลลัพธ์ของการทดลองจะดีขึ้นกว่าที่คาดเอาไว้ แต่มันก็เหลือพลังชีวิตอยู่ในตัวของเธอไม่มากแล้ว ซึ่งรวมๆแล้วไม่น่าจะถึงสิบปีด้วยซ้ำ ยิ่งไปกว่านั้น ถึงแม้ว่าเธอจะแข็งแกร่งและมีพลังแทบจะไม่จำกัด หากแต่พลังชีวิตของเธอก็จะลดลงในทุกๆครั้งที่เธอใช้พลังพวกนี้ไปด้วย เมื่อด็อกเตอร์พูดจบ การสั่นสะเทือนก็ได้หยุดลง และแถบสีแดงที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอแสดงผลภายในห้องควบคุมหลักก็ได้เปลี่ยนจากศูนย์ก่อนจะกลายเป็นสิบและหยุดไป หาสิบปีงั้นหรือ อยู่ได้แค่สิบปี นั่นนับว่าทำได้ดีที่สุดแล้วงั้นหรือ ชายชราได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับช็อกไปเลย ในตอนแรกนั้น เขาคิดว่าเมื่อการทดลองนี้เสร็จสิ้น พวกเขาก็จะมีคนที่สามารถปกป้องตระกูลของพวกเขาได้อีกนับเป็นร้อยปี แต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าคงต้องลืมเรื่องร้อยปีไปก่อนแล้ว เพราะสิบปีมันก็ยากแล้ว นั่นเป็นเพราะทุกๆครั้งที่เธอใช้พลังของเธอ พลังชีวิตของเธอก็จะถูกดูดซับออกไปทีละนิดทีละนิด มันไม่มีทางอื่นแล้วงั้นหรือ ชายชราได้เอ่ยถามออกไป ใช่แล้วครับ ทางที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราในตอนนี้ คือการหาอะไรบางอย่างที่จะเพิ่มพลังชีวิตของเธอให้ได้ อย่างไรก็ตาม มันมีไม่กี่อย่างหรอกนะ ที่สามารถเพิ่มพลังชีวิตของเธอได้ โดยเฉพาะในยุคนี้ ยุคที่จิตวิญญาณแห่งสวรรค์และโลกค่อยๆจางหายไป ดังนั้นสิ่งที่สามารถเพิ่มพลังชีวิตและวิญญาณของเธอได้นั้น ก็นับว่ามีอยู่น้อยเต็มที ด็อกเตอร์พลันกล่าวและถอนหายใจออกมา การทดลองเสร็จสิ้น ข้อมูลทั้งหมดเป็นปกติ หลังจากนั้นพักใหญ่ๆ เครื่องมือทดสอบก็ได้ส่งเสียงดังออกมา ทันทีที่เสียงนั้นหยุดลง ตู้ทดลองที่บรรจุหญิงสาวเอาไว้ภายในค่อยๆถูกขนย้ายอุปกรณ์ทดสอบต่างๆ ออกไป และในตอนที่ตู้ทดสอบนั้นถูกปล่อยออกมา ถึงมันจะไม่ถูกเปิด หากแต่ว่าหญิงสาวที่อยู่ภายในนั้นกลับลืมตาขึ้น ทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ฐานวิจัยนั้นถึงกับสั่นไปทั้งฐาน และตู้เก็บร่างทดลองของเธอนั้นก็เริ่มสั่นไหว จนกระทั่งเกิดรอยร้าว ก่อนที่มันจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ